สวัสดีครับ เพื่อนเพื่อนช่องตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มนะครับวันนี้จะพา มา ชมไอ้ ฟุตบอลนะครับ ที่ประเทศแคนาดานะครับ ที่รวมวันนี้รวมตัวคนไทยนะครับเยอะมากนะครับ นี่ครับ คู่แรกนะครับ ระหว่างหนองบง เอฟ ซี ครับ
เสียเสีย
หนองบง เอฟ ซี นะครับ
ดูขาวๆนะครับดูขาวได้ฝั่งนี้ขาวๆจะอยู่ขาวๆฝั่งนี้
แล้วก็จะมีการแข่งวอลเลย์ ของ ผู้หญิงด้วยนะครับวันนี้ครับ วันนี้ก็คนก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ วันนี้ศูนย์รวมคนไทยนะครับนี่ครับแต่ละเขาก็มารวมตัวกันนะครับ มีขายของด้วยนะครับ นะครับมีของมาขายกันด้วยนะครับมีร้านอาหารที่ว่าผัดไทยผัดอะไรก็มาขายกันนะครับนี่ครับศูนย์รวมไทยนะครับ นี่ระหว่างคู่แรกนะครับฟุตบอลชายนะครับ อินดี้ เอฟ ซี ครับเจอกับหนองบงนะครับ ผลจะเป็นยังไงก็รอติดตามกันนะครับ นะครับทีมงานที่ทำวอลเลย์บอลสำหรับผู้หญิงนะครับวันนี้ เป็นการแข่งปีที่สองเราจัดปีเป็นปีที่สองนะครับสำหรับวอลเลย์นะครับนะครับน้องนัทครับเป็นกรรมการผู้จัดครับ
เออ ตอกเลยตอกเลย
ครับน้องแมนครับ ครับ
ตอกตัวสูงเลยไปตอกตามเลย
ส่วนฟุตบอลนะครับก็เราแข่งมา ห้าหก ปีนะครับกว่าจะ ถึงวันนี้ได้ก็ ล้มลุกคลุกคลานกันมาเยอะครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกครับ
ทั้งเหนื่อยทั้งสนุกนะครับวันนี้ครับ ช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับวันนี้ครับ นี่ครับผลจะเป็นยังไงนะครับ ฟุตบอลชาย นี่ครับ ทีมงานหนองบงครับ ครับทีมงานหนองบงนะครับ โค้ชใหญ่ครับโค้ชใหญ่ของเราครับนี่ครับ ทีมงานหนองบง ครับ ก็จะเริ่มการแข่งขัน มาแล้วนะครับ ต่างชาติก็มาดูเราแข่งนะครับวันนี้ครับ ก็ปีหนึ่งก็จะจัดอยู่ครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าจะจัดกันทุกปีนะครับให้มีกิจกรรมคนไทยที่ประเทศแคนาดาเรื่อยๆครับ
แต่รถมันตรงอ่ะ
นี่ครับ ลูกเล็กเด็กแดงที่เกิดที่นี่ครับคนไทยด้วยกันนะครับนี่ครับ
กรรมการสองคนไม่ต้องเป็นหลังหรอกกันบ่
นี่ครับ
กรรมการหลังไม่ต้องมีหรอกเพราะว่ามันเป็นสองคน
ฝากติดตามด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับตุ่นตระกูลดั้งฟาร์มครับ
กรรมการมาสองคนครับกรรมการมาสองคน
ส่วนทีมของผมก็จะแข่งเป็นคู่สองนะครับอินดี้เอฟ แข่งคู่แรกครับอินดี้กับหนองบงครับ คู่สองก็โรลลิ่ง ทีมผมก็โรลลิ่งนะครับ
บอลที่ไหนกรรมการสี่คน
แข่งเป็นคู่ที่สองนะครับ อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับที่นี่ประเทศแคนาดาครับ นะครับเริ่มแล้วครับเกมคู่แรกครับ
สองกรรมการสองคนเราไม่ต้องมีเส้นหลังดอก
ต่างชาติก็มาแข่งกับเราด้วยนะครับ นะครับกรรมการวอครับ
นั่นเขาเนี่ยสองเมตรสามสิบหรอเขาบอกมาผู้หญิงบอกมา
นี่ก็เต็งแชมป์นะครับหนองบงเต็มเต็งแชมป์นะครับ
เอ๊ะ แต่อยู่เพียนเดี๋ยวให้มันดู เอ๊ะมากเหรอ
มีแข่งกันทุกปีนะครับวันนี้ก็เป็นปีที่ หกแล้วนะครับ ที่เราจัดกันขึ้นมานะครับ เพื่อรวมตัวคนไทยที่ประเทศแคนาดานะครับให้มีกิจกรรม ร่วมกันนะครับ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ